สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวปุญญนิตอริยธนาบูรณ์ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการประเมินวPA นะคะ เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการค่ะ ข้าพเจ้า เป็นครูอยู่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต1ค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่านนะคะ สภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้และที่มาของปัญหานะคะ ก็คือว่านักเรียนของข้าพเจ้านะคะ ในเทอมที่แล้วปีที่แล้วนะคะ ก็คือปีการศึกษา 2564 เนี่ย นักเรียนก็คือเราจะสอนกันในรูปแบบออนไลน์เป็นหลักนะคะ เพราะว่ามีอยู่ในสภาวะโรคระบาดค่ะ และในปีการศึกษา 2565 นี้นะคะ ที่เปิดเทอมใหม่ก็คือสอนในรูปแบบปกตินะคะ ออนไซต์ที่โรงเรียน 100% ค่ะ ปัญหาที่ข้าพเจ้าเจอจากการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลตั้งแต่ต้นเทอมนะคะ ก็คือว่านักเรียนเนี่ยหลังจากหยุดเรียนไป ถึง 2 ปีด้วยกันเพราะโควิดนะคะ ก็เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้นะคะ หลายๆด้าน แต่ด้านที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนที่สุดก็คือปัญหาในด้านการเขียนนะคะ แล้วก็เจาะลึกลงไปในด้านการเขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพนั่นเองค่ะ นะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะมีปัญหาการเขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพนะคะ มีอยู่ 3 ประเด็นหลักๆนะคะ ก็คือ 1 เขียนสื่อสารโดยใช้คำไม่ถูกต้องค่ะ ข้อ2นะคะ เขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็นได้ไม่ตรงตามเจตนานะคะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือยังขาดมารยาทในการเขียนนั่นเองค่ะ วิธีการดำเนินงานตามประเด็นที่ท้าทายนะคะ ข้าพเจ้าก็ดำเนินการด้วยการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็จัดทำแผนการ จัดการเรียนรู้เป็นลำดับที่ 2 ค่ะ ลำดับที่ 3 ก็คือผลิตสื่อนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหา การเขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพให้แก่นักเรียนนะคะ และข้อ 4 ก็คือจัดการเรียนการสอนได้ให้ได้ตรงตามวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือพยายามใช้แรงเสริมทางบวกนะคะ และก็สอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนที่ เรียนช้าค่ะ ต่อไปนะคะ ประเด็นในการพัฒนาผู้เรียนของข้าพเจ้านะคะ ข้าพเจ้าก็เลือกเรื่องการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ตามจินตนาการจากภาพนะคะ ซึ่งการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ จากภาพเนี่ยเป็นการแสดงความรู้สึกต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบผู้เขียนจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วเขียนให้กระจ่างชัดเจนโดยใช้หลักฐานหรือเหตุผลประกอบนะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพเนี่ยจะเป็นการแสดงความรู้สึก ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรฝึกฝนอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานตามประเด็นที่ท้าทายนะคะ เรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพ ข้อที่1นะคะข้าพเจ้าก็เริ่มจากการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลค่ะ และได้เห็นว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะ ที่ข้าพเจ้าได้รับหน้าที่สอนเนี่ยมีปัญหาการเขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพ ซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขทันทีค่ะ ขั้นที่2นะคะข้าพเจ้าจะทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพนะคะ ในรูปแบบ Active Learning นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองแบบอุปนัยนะคะ ก็คือให้เรียนรู้จากกว้างๆก่อน แล้วก็มาช่วยกันค้นหานะคะว่าเราควรมีวิธีการยังไงที่ถูกต้องนะคะ ระดมความคิดจากทุกๆคนนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วยกันคิดหาคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ ขั้นที่ 3 ข้าพเจ้า ผลิตสื่อนะคะ กระดานเรามาแต่งเรื่องกันเถอะนะอ๋อเจ้า <laughs> อันนี้ชื่อกระดานของข้าพเจ้านะคะ ก็จะชื่อยาวนิดนึงนะคะ ขึ้นนะคะเพื่อแก้ปัญหาการเขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพให้แก่นักเรียนค่ะ ขั้นที่ 4 นะคะ ข้าพเจ้าก็ได้นำกระดานนะคะ แล้วก็แผนการจัดการเรียนการสอนที่ข้าพเจ้าได้จัดเตรียมเอาไว้นะคะ มาสอนจริงนะคะ ให้แก่นักเรียนตามวัตถุประสงค์ที่วางเอาไว้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้าพเจ้าเนี่ยใช้แรงเสริมทางบวกเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนได้แสดงสามารถแสดงความรู้ความสามารถของตนเองออกมาอย่างเต็มที่และสอนซ่อมเสริมนะคะ เพิ่มเติมให้แก่นักเรียนที่ยังไม่เข้าใจนั่นเองค่ะ ผลลัพธ์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ นักเรียนนะคะสามารถเขียนสื่อสารโดยใช้คำได้ถูกต้องชัดเจนนะคะ ข้อที่ 2 เขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็นได้ตรงตามเจตนาของรูปนะคะ ที่นักเรียนเห็น ข้อ 3 ค่ะ เขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพได้นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะสำคัญที่สุดเลยคือต้องมีมารยาทด้วยนะคะในการเขียนค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ผลการปฏิบัติที่ดีที่เป็น best practice นะคะ ก็คือ ทางเรียนของเรานะคะ ก็ได้ดำเนินการตามกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะ รายวิชาภาษาไทยนะคะ อันเกิดจากการร่วมมือกับเพื่อนครูผู้บริหารและศึกษานิเทศค่ะ อยู่อย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ เราก็จะจัดการ ปรึกษาหารือกันอยู่ตลอดค่ะ กลยุทธ์การปรับประยุกต์นะคะ การใช้สื่อมาเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่นนะคะ ก็คือข้าพเจ้าเนี่ยจะนำสื่อ ที่นักเรียนสามารถจับต้องได้ นะคะ เพราะว่านักเรียนของข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในโรงเรียนที่ เข้าถึงเทคโนโลยีมากมายนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เก่งในด้านเทคโนโลยี ข้าพเจ้าก็เลยผลิตสื่อที่ทำจากฟิวเจอร์บอร์ดธรรมดานะคะ ไปซื้อมาแล้วก็ ใช้กระดาษ A4 เนี่ยค่ะ แปะนะคะ ประกอบกันให้เป็นสื่อการเรียนการสอนชื่อว่ากระดานเรามาแต่งเรื่องกันเถอะนะอเจ้า เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอเจ้ากำลังดังนะคะ ช่วงที่ข้าพเจ้ากำลังจะสอนเรื่องนี้นะคะ ข้าพเจ้าก็เลยเอาตัวละครตัวนี้ค่ะมาใส่เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกอยากเรียน active มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ประกอบกับรูปภาพที่ข้าพเจ้าเอามาก็คือจะเป็นคุณธรรมในด้านต่างๆนะคะ แล้วก็แบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มค่ะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้กันเป็นกลุ่ม คนอ่อนก็จะสามารถเรียนรู้ได้ เพราะว่ามีเพื่อนที่เก่งกว่าคอยให้คำปรึกษาชี้แนะนะคะ ทุกคนคอยปรึกษากันรับฟังกันนะคะ แล้วนักเรียนก็สามารถทำมาได้ดีเกินคาดที่ข้าพเจ้า ตั้งเป้าหมายเอาไว้ด้วยซ้ำไปนะคะนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจมากๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ